สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่องหั่นหมูรุ่นถอดหัวได้นะครับ เป็นรุ่นตั้งโต๊ะนะครับผม อันนี้ผมจะมาลอง ให้คุณลูกค้าดูที่ลูกค้าส่งอาหารมานะเป็นอาหารแบบนี้ฮะไมันรู้เรียกว่าอะไร นะฮะไอตัวใบมีดตัวเนี้ยเป็น5มิลนะฮะ ความกว้างห่างของใบมีด5มิลนะฮะเดี๋ยวจะลองหั่นให้ดูว่ามันเป็นเส้นแบบที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับ เปิดเครื่องครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับผม นี่นะฮะผมจะหั่นลงไปนะฮะ นี่ฮะนี่เป็นอย่างนี้ครับผม5มิลอันนี้5มิลเป็นอย่างนี้อ้าวนะฮะเอาอีกชิ้นนะฮะ อีกชิ้นนะครับผม นี่เอามาแล้ว นี่นะฮะ5มิลเป็นความ5มิลก็คือนี่นะฮะความหนาตรงนี้5มิลนี่นะฮะวัดตรงนี้5มิลนะฮะ เห็นไหมฮะความหนา5มิลก็ไปเป็นไปตามชิ้นส่วนนะครับผม อีกชิ้นหนึ่งจะหมดแล้ว เดี๋ยว นี่ ก็โอเคนะ ก็โอเคถ้าอยากได้เส้นเล็กกว่านี้ก็ต้องเป็น3มิลนะครับผม เพราะ5มิลนี่เอาหั่นหมดแล้วนะนี่เห็นนะฮะ หมด นี่โอเคเลย นี่นะครับทั้งหมดแล้วหั่นความหนา5มิลนะฮะลูกค้าลองดูนะฮะครับผมว่าโอเคไหมนะครับผม5มิลครับผม